เอามาเบิ่งเฒ่าแก่สอนเด็กใหม่ครับ สาวสวย มาใหม่ๆ เลยครับ บ่เคยเฮ็ดหอมว่าซั่น เออ เบิ่งเพิ่นสิสอนกัน
จะถ่ายผมแล้วพี่ ผมไม่ได้นะ ผมแบนพี่เลยนะ
เพิ่นสอนหมากใดละ
ผมบล็อกเฟซพี่เลยนะ
65 ป่ะ 15 มา 6 โอ้ สาวสวย สาวสวย
คอมเมนต์กันลั่น
นะ เฒ่าแก่ต้องสอนเองครับ คันมีผู้งามเพิ่นสอนเองแล้วดอก คันผู้ชาย คันผู้ชายโตไผโตมัน คันผู้ชายโตไผโตมันครับ เนี่ย ผู้มาใหม่อะสอนกันสิครับ
อันนี้มันสี่
สี่ มัน 12
อันนี้ เนี่ยครับ ผู้มาใหม่ก็สอนกันตามปกติครับ นี่ก็มาใหม่ครับ แต่เป็นผู้ชายเพิ่นบ่สอนนะ
นี่เดี๋ยวผมกำลังจะรายงานแล้วเนี่ย
<laughs> มาใหม่แต่เป็นผู้ชายเพิ่นบ่สอน ถ้ามีหญิงก็แบบละเอียดเลย <laughs> โอเคครับ